ครับสวัสดีครับผมช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับวันนี้ก็มาติดกล่องคันเร่งไฟฟ้าในตัวซีรีส์เจ็ดร้อยเครื่องสี่ร้อยยี่สิบนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็มาที่ปิ่นทองปิ่นทองหนึ่งแหลมฉบังก็มาติดชุดคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็ดันรางวันนี้ป๋าแกบอกว่าขอคันเร่งลองคันเร่งไฟฟ้าก่อนเดี๋ยวถ้าดีเดี๋ยวมาเพิ่มดันรางอีกใบหนึ่งวันนี้ก็มาอยู่ชลบุรีนะครับแถวตัวแถวตัวเมืองเลยนะครับผมอ่ะก็ขับรถมาประมาณชั่วโมงกว่านะครับมาติดกล่องแป๊บเดียวเสร็จ <laughs> ไม่เป็นไรผมมาได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวตัวกล่องคันเร่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นตัวกล่องคันเร่งเดี๋ยวลองมาสัมผัสคันเร่งดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ผมตั้งไว้โหมด เอ ไอ นะครับผมอ่าลองดูรอบการใช้งานครับ อ่า อ่าถือว่าไวขึ้นระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าใส่ดันรางก็จะไวขึ้นอีก เหมือนคันที่ผมรีวิวตัวซีรีส์เจ็ดร้อยหัวเขียวไปนะครับผมไปหารับชมรีวิวได้นะครับอ่าเดี๋ยวมา ดูกล่องคันเร่งตัวนี้ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับก็โหมด เอ ไอ นะครับ รถเปล่านะครับผมก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับผมจะมี step การใช้งานให้กดเปลี่ยนโหมดในการขับขี่ เอ ไอ รถเปล่า เอส พี นะครับรถหนักนะครับมียี่สิบสี่เบอร์นะครับทั้งหมดนะสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับผม อ่าอันนี้ผมก็จะตั้งไว้เบอร์สิบเจ็ดให้นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูโหมดต่อไปครับผม ก็จะเป็นโหมดคันเร่งเดิมนะครับผมโหมด Eco นะครับ โหมดล็อกคันเร่งนะครับเดี๋ยวล็อกคันเร่งไงเดี๋ยวล็อกให้ดูครับ ปึ๊บอ่าเหยียบคันเร่งไม่ไปนะครับรอบไม่มา อ่าวิธีปลดล็อกก็ง่ายๆครับกดซ้ายมือค้างกระพริบปึ๊บแล้ว มากดขวาค้าง อ่าก็ใช้งานได้ปกติแล้วก็โหมดปิดควันนะครับสำหรับรถที่ remap มานะครับ ก็สามารถปิดได้สนิทเลยนะครับไม่ว่าจะรี step ไหนมาปิดได้เลยนะครับผมผมก็รีวิวไปหลายคลิปแล้วไปหารับชมได้เลยนะครับ แล้วก็โหมดเดินหอบนะครับ ก็มียี่สิบสี่เสียงนะครับแล้วก็มีโหมดตั้งรอบนะครับเดี๋ยวผมมาตั้งรอบให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวกดปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวดูรอบนะครับ อ่าอันนี้คือผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ อ่าเห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพอแตะคันเร่งปุ๊บอ่ารอบก็จะตัดนะครับอันนี้ก็เหมือนเหมือนอันนี้นี่ เหมือนนี้เลยนะครับ อ่าแต่อันนี้จะได้แค่ ไม่ถึงพันรอบนะครับแต่ตัวกล่องคันเร่งก็สามารถตั้งรอบได้ถึงสุดสุดรอบของรถคันนั้นเลยนะครับอ่าโหมดใช้งานหลักๆ step ผมเน้นอัตราเร่งแล้วก็ประหยัดน้ำมันก็ เอ ไอ รถเปล่าแล้วก็โหมด เอส พี รถหนักนะครับผมครับแค่นี้เลยนะครับอ่านะครับผมพี่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยครับช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับผม อ่าอยากดูรีวิวผมเพิ่มเติมนะครับจำชื่อผมได้หาผมเจอแน่นอนช่างวินคันเร่งไฟฟ้าครับสวัสดีครับ